นี่จ้าน้ำจิ้มแจ่วอยู่ตรงนั้นนะคะ นะ
นี่นะครับ
อะอันสุกอันสุกไม่เอาไม่ใช่เหรออันสุกไม่หอ ใครจะกินสุกพี่คะเออ
ทุเรียนนี้ทั้งหมดกี่โลครับพี่
ทั้งหมดสามตันครับผม
สามตันใช่ไหม อันนี้ก็คือที่เราเราทำแจกเขา
ใช่ครับ
ใช่ไหมแจกเป็นเป็นทานเนาะ ยังมีไก่อบโอ่งด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมยังมีไก่อบโอ่งอีกนะครับ
ครับไก่
ยังมีเวลานะครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็ยังมีอีกนะครับ
ครับสองวันแจกสองวันนะ
ใช่ครับผม
ครับ